สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับเราอีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งรุ่นที่ผมจะมา ชวนพี่ๆได้ส่องหรือว่าได้ชมนะครับ ก็คือ รุ่นเมตตานะฮะเมตตานี้จะมี การจัดสร้าง2รายการนะครับนะ พระ รุ่นเมตตานี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ มี ด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะฮะหนุมานเนี่ยคือตายไม่เป็นนะครับนะหนุมานหลัง7ขดนะครับนะเป็นหนุมาน ลักษณะคล้ายคลึงกับตัวมนต์พการนะครับนะ จะมีรายการจัดสร้างดังนี้นะฮะ นะครับ รายการที่1เนี่ย ชุดทองคำ77เหรียญนะครับ เนื้อทองคำลงยา77เหรียญ รายการเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ หลังเรียบนะครับ77เหรียญเนื้อเงินลงยาหลังเรียบ77เหรียญนะฮะ เนื้อนำเลิก77เหรียญนะฮะหลังเรียบนะฮะนวโลหะ หน้ากากเงินหลังเรียบ77เหรียญนะฮะแล้วก็เนื้ออัปปาก้าหลังยันนะฮะหลังยันนะ1,115 55เหรียญนะฮะ แล้วก็เนื้อฝาบาทครับเนื้อฝาบาทสร้าง 3,850 เหรียญนะครับ ก็คือรายการนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดกันนะครับนะแล้วก็เนื้อฝาบาทหลังเรียบ 2,310 เหรียญนะครับนะ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ199เหรียญเท่านั้นเองนะฮะเนื้อเงินลงยา หลังเรียบ299เหรียญนะครับเนื้อเงินนำเลิกหลังยัน399เหรียญนะครับเนื้อนวโลหะเนื้อเงินหลังยัน999เหรียญนะฮะอัปปาก้านะครับหลังยัน 1,199 เหรียญนะครับนะ แล้วก็เนื้อฝาบาทลงยาหลังยันนะครับนะ399เหรียญนะฮะเนื้อทองแดงหลังยัน 9,999 เหรียญนะฮะเนื้อมหาชนวน หลังยันถวายวัดนะฮะ 1,999 เหรียญเท่านั้นวันนี้เราจะมาชม รายการนี้นะครับ ก็คือ รายการ นี้นะเนื้อฝาบาทสร้างเพียง 3,850 เหรียญนะครับหลังยันนะครับนะ เราจะมาชมนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงเป็นเพียงวัตถุมงคลไม่กี่รุ่นนะครับที่ มี การลงน้ำมันของหลวงปู่ให้มาน้ำมันคงสภาวะนะฮะเป็นน้ำมันที่ อยู่ในพิธีปลุกเสกนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นน้ำมัน นะครับนะ นี่นะฮะ เป็นเพียงไม่กี่รุ่นนะครับเป็นเพียงไม่กี่รุ่นเราจะมาชม รายละเอียดหรือดีเทลของรุ่นนี้กันว่ามีรายละเอียดตรงไหนบ้างที่พอจะ นำเสนอกันได้นะครับนะ หน้าตาของเหรียญนะครับด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่ๆนี่คือเนื้อฝาบาทนะครับเนื้อฝาบาทนะครับจะมีโค้ดสองโค้ดนะครับบริเวณหัวไหล่ขวานะฮะหัวไหล่ขวาแล้วก็มีการ run number นะครับ run number เหรียญรายการนี้นะครับจัดสร้างเพียง 3,850 เหรียญนะครับเนื้อฝาบาทนะด้านหลังก็ จะมีขอบตัดเป็นเหรียญหนานะครับมีเก๊เยอะมากนะครับเหรียญนี้ให้พี่ๆระวังนะ ในการเช่าหานะฮะน้องเป็นห่วงก็เลยมาทำ รายละเอียด ซึ่งเราชี้ตาม ทำเนียบวัตถุมงคลนะครับนะ ก็จะเห็น ด้านหลังเนี่ยจะมีความคมชัดลึกมากๆนะฮะตัวหนุมานนะครับนะ เรามาชมด้านหน้าก่อนนะครับนะ นี่ครับด้านหน้าก็จะ มีรายละเอียดใบหน้าฮะด้านบนเนี่ยเป็นห่วง คล้ายกับวัตถุมงคลสมัยเก่าคือเป็นห่วงรูโดนัทนะครับนะแต่ไม่ได้ถูกเจาะนะครับนะมีความเรียบตึง บนพื้นผิวห่วงเนี่ยจะมีความเรียบตึงมีกระแสเส้นเดียวกับพื้นผิวเหรียญเห็นไหมครับพื้นผิวเหรียญจะมีเส้นสายฝนแผ่วๆตลอดแนวนะครับ เป็นเขียนคำว่าเมตตานะครับนะเส้นผมเนี่ยเส้นผมก็คือเส้นผมเลยเป็นลายๆนะฮะ เป็นลายๆนะครับแล้วก็มีความละเอียดมากนะครับมีความละเอียดมากๆนะครับ จะเห็นได้เลยเขียนเมตตาตัวหนังสือเนี่ยต้องคมชัดแบบนี้นะพี่ๆนะ ต้องคมชัดเปี้ยเลยนะฮะบ่าเหรียญเนี่ยตั้งเด่เลยเป็นสันนะเป็นสันลึกนะครับ นะครับนะรุ่นนี้มีความแบบมีการเก๊เยอะนะฮะมีการเก๊เยอะ เพราะว่ามีราคาเช่าหาที่สูงนะครับเขาขึ้นมาตลอดเวลานะเงียบๆนะครับ สำหรับสายที่ผู้ที่เล่นหลวงปู่ศิลาอยู่แล้วก็จะรู้จักนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับจะเห็นเลยนะครับว่ารายละเอียดหัวไหล่เนี่ยจะเห็นเส้นเลือดเลยนะครับจะเห็นเส้นเลือดเลยแล้วก็ นี่นะฮะรายละเอียดนะ แววตา นี่นะมาดูใบหน้ากันใบหน้าหลวงปู่เห็นไหมฮะ คือในตาเนี่ยจะต้องมีวิญญาณแบบนี้นะครับต้องมีมิตินะฮะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย จะเป็นพระเก๊ถ้าเกิดว่าไม่มีรายละเอียดดังเช่นเหรียญนี้นะครับนะให้ดูเป็นคุ้มกันฮะส่วนโค้ดนะครับ ตัวโค้ดเนี่ย ตอกเต็มใบจะเขียนว่าศิลาเลยนะพี่นะ มาดูนะ เห็นไหมฮะ ศิลานะครับไม่ใช่สอรอนะฮะศิลาเลยแล้วก็มีวงเดือนรอบนอกเหรียญนะครับนะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งก็คือมีไข่ปลารอบๆนะครับแล้วก็ตอกศิลาเช่นเดียวกันนะครับจะลึกคมนะครับลึกคมนะครับเน้นนะฮะบริเวณสังกตินะครับจะเป็นริ้วลักษณะสายฝนนะครับเป็นเส้นบนสู่ล่าง นะครับนะ เหรียญนี้เป็น number ที่1128นะฮะนะ เป็นเหรียญของ number นี้นะครับ เนี่ยเรามาชมพื้นผิวเหรียญ รายละเอียดเนี่ยเห็นไหมฮะ มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะฮะเราจะสำรวจอีกสักรอบนึงนะฮะ เห็นไหมครับ ความคมชัดนะโอ้โห ตึงเปี้ยนะคนแกะเป็นเหรียญอิริบทหน้าตรงอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะที่มีความสวยสดงดงาม น่าเก็บนะครับนะน่าเก็บเหรียญหน้าตรงอีกรุ่นหนึ่งก็คือบารมีสิริจันโท เห็นไหมครับความคมชัดของพระแท้ๆนะมันดูง่ายนะครับ ดูง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็นี่ด้านหลังนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังนะครับด้านหลังจะอาบน้ำว่าน นะทุกเหรียญนะครับแล้วรุ่นนี้ฮะทุกเหรียญเลยนะฮะเน้นนะทุกเหรียญนะฮะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในรายการ มวลสารหลักนะครับพูดอย่างนี้ก็ได้เป็นมวลสารหลักนะครับนะ ด้านหลังครับด้านหลังหูห่วงเรียบครับเรียบบ่าเหรียญเรียบนะครับผม บ่าเหรียญเรียบตึงบ่าเหรียญเนี่ยมีความตั้งนะครับตั้งแข็งปกนะครับเพราะว่า เป็นเจตนาของแม่พิมพ์นะครับนะที่ต้องทำมาอย่างนี้แล้วก็ตัวหนังสือนะฮะ จะเขียนเลยฮะวัดโพธิ์ศรีศาสตร์นะฮะจังหวัดอำเภอเมืองนะฮะจังหวัด นี่ฮะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพ.ศ.นะฮะ2564พระปี6364จะมีความนิยมมากนะของหลวงปู่นะฮะสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ด้านบนจะเขียนนะ นี่ฮะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ตัวน้ำมันที่พูดถึงอยู่ ก็คือตัวนี้แหละครับพี่ๆน้ำมันว่านนะฮะ ว่านน้ำมันของหลวงปู่นะครับซึ่งท่านก็ได้ ให้มาอยู่ในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเป็นเพียงไม่มีผมว่ารุ่นเดียวนะที่มีน้ำมันอาบนะฮะ และตัวหนุมานนะครับ หนุมานหาง7ขดนะ รุ่นนี้นะฮะ เห็นไหมฮะหาวเป็นดาวดาวเนี่ยรวมกันได้9นะฮะ แล้วก็ หาง7ขดเนี่ยฤทธิ์มากนะครับ เหมือนมนต์พการเลยนะฮะคล้ายๆมนต์พการเลยพิธีการปลุกเสกก็เยี่ยมยอดนะครับของรุ่นนี้รุ่นเมตตา นี่ฮะหาง7ขดที่เขานับขดกันตรงนี้ฮะ2 4 6เห็นไหมฮะ7ขดเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ ตัวหนุมานเนี่ย ต้องสังเกตดีๆ นี่ฮะตัวหนุมานเนี่ยต้องคมนะครับนะ ต้องคมชัดนะครับต้องคมชัดไม่มีตรงไหนขาดนะครับนะถึงจะเป็นพระแท้ได้นะครับ นี่ก็มีการซื้อขายกันหลักเป็นหมื่นนะครับ ให้ทุกท่านได้ ซื้อขายระมัดระวังกันนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็ได้นำมาให้ชม แล้วก็ประกอบกับรายการจัดสร้างเห็นไหมครับรายการจัดสร้างที่อยู่บนทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ซื้อขายเราก็เล่นแบบนี้เลยนะครับนะ เอาอย่างนี้เลยเพื่อความ ชัดเจนแน่ชัดนะครับเราก็เล่นพระแท้ดีที่สุดนะครับนะ นี่ฮะ ซื้อขายได้สบายใจนะฮะนะ เนื่องจากเป็นพระแท้นะฮะถ้าเกิดมีรุ่นไหนที่เกิดว่าผมพอทำเป็น EP ได้ผมก็จะมาทำนะฮะ รายละเอียดนะรายละเอียด จะไม่ค่อยมากแต่เกแท้นั้นแยกง่ายนะครับนะรุ่นนี้ให้ดู1ตรงโค้ดนะครับ โค้ดนี่นะฮะโค้ดที่ตอกนะฮะต้องเป็นศิลาแบบนี้2โค้ดนะครับนะ ใบหน้าแววตาแล้วก็พื้นเหรียญเนี่ยต้องเป็นเส้นสายฝนนะครับ บนลงล่างนะฮะตัวหนังสือต้องเป็นแท่งครับผมเส้นผมต้องเป็นแบบนี้นะฮะรายละเอียดริ้วรอย ใบหน้าแววตาดั้งจมูกนะครับนะ บริเวณหัวไหล่นะฮะสำคัญ บริเวณหัวไหล่จะต้องมีเห็นเส้นเลือดเลยต้องเห็นเส้นเลือดเลยเท่านั้นนะฮะนะเห็นไหมครับ เพราะเป็นรายละเอียดของแม่พิมพ์รุ่นนี้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะวางลงนะฮะเกะแล้วพระหลวงปู่ไม่มีหรอกครับถูกๆมีแต่พลานี้เท่านั้นเองนะฮะขอให้พี่ๆทุกท่านน่ะเช่าหาด้วยความระวังนะฮะด้วยความเป็นห่วงจากรพินทร์พระแท้ครับผมสวัสดีครับ